พลังใหม่และเป็นสเกลพลังสูงสุดของลูฟี่ณเวลานี้ครับเกียร์ 4 ผสานเข้ากับฮาคิราชันระดับสูงครับในตอนนี้สามารถใช้ combo กับร่างสเน็กแมนได้แล้วด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดครับของมังงะวันพีซตอนที่ 1025 ครับปรากฏว่าลูฟี่ของเราครับทำได้สำเร็จนะครับกับการใช้เกียร์ 4 ครับเข้ามา combo กับฮาคิราชันระดับสูงครับถือว่าเป็นพลังใหม่ล่าสุดอัปเกรดแบบใหม่ๆของลูฟี่เลยนะครับที่ถือกำเนิดขึ้นมาครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไอการใช้ฮาคิราชันก็ใช้ฮาคิราชันแค่กับร่างธรรมดาของลูฟี่ครับส่วนตอนที่ใช้เกียร์ 4 สู้กับไคโดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การใช้เกียร์ 4 แล้วก็ฮาคิเกราะระดับสูงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ถึงกับขั้นเอาฮาคิราชันระดับสูงมา combo กับเกียร์ 4 ครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยลูฟี่ของเราทำได้สำเร็จแล้วครับกับการเอาฮาคิราชันระดับสูงเนี่ยมา combo กับเกียร์ 4 ครับโดยในตอนล่าสุดครับลูฟี่ก็มีการใช้ร่างเกียร์ 4 Snake Man เลยนะครับในการโจมตีใส่ไคโดครับก็ได้ครับว่ามันมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำนะครับเป็นการโจมตีที่ใส่ฮาคิราชันขั้นสูงเข้าไปด้วยนั่นเองครับแล้วก็เป็นการโจมตี combo กับยามาโตะนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าลูฟี่เนี่ยควบคุมการใช้ฮาคิราชันระดับสูงได้ค่อนข้างดีกว่าในตอนแรกเยอะมากเลยครับเพราะพอลูฟี่มาเจอกับไคโดครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีการกักพลังเลยนะครับมาถึงเนี่ยก็เปิดด้วยร่างสเน็กแมนครับเป็นร่างที่มีความสามารถในการต่อสู้สูงสุดของลูฟี่ณเวลานี้ครับใส่กับฮาคิราชันซัดไคโดเลยครับไม่ต้องอ้อมคงอ้อมค้อมหรือออมพลังไว้นะครับมีพลังเท่าไหร่ใส่เต็มเต็มที่ครับถ้ามากันแบบนี้เนี่ยครับก็เป็นไปได้สูงครับว่าเราคงจะได้เห็นลูฟี่ในร่างสเน็กแมนครับ combo กับฮาคิราชันแล้วก็บวกกับไคโดซัดไคโดกันไปยาวๆแบบนี้เลยครับแต่ที่น่าตกใจเลยคือไคโดมันก็ยังดูอึดมากๆครับคือไคโดอ่ะโดนทั้งยามาโตะและลูฟี่ทั้งคู่เนี่ยใช้ฮาคิราชันในการซัดไคโดเข้าไปพร้อมๆกันครับแต่ดูเหมือนว่าไคโดเนี่ยจะไม่ได้สะทกสะท้านกับการโดนโจมตีครั้งนี้สักเท่าไหร่ครับก็เลยงงๆเหมือนกันครับว่า ตกลงมันเจ็บอะไรบ้างหรือเปล่านะทั้งๆที่โดนฮาคิราชันเข้าไปขนาดนี้ครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไคโดโดนลูฟี่หมัดเลดล็อกเข้าไปอันนั้นก็จะเป็นเพียงแค่ฮาคิเกราะระดับสูงนะครับไคโดโดนท่านั้นเข้าไปไคโดมันก็ดึงดูแบบมี action มีท่าทีที่แบบตกใจมากๆอยู่เลยนะแต่ตอนนี้คือมันโดนเจ็บกว่าโดนหนักกว่าแต่มันดูไม่สะทกสะท้านซะงั้นนะไคโดพอโดนซัดเข้าไปครับก็ไม่รู้ครับว่าแบบตกใจหรืออะไรยังไงครับไปกด skill แปลงร่างกายเป็นร่างมังกรครับคืออาจจะลนอาจจะโลกแล้วกด skill ผิดละมั้งนะครับผมใช้ร่างมังกรซะงั้นนะซึ่งร่างมังกรเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนี้ครับมันเป็นร่างกระสอบทรายครับไคโดในร่างนี้นะครับก็มักจะโดนยำอยู่เป็นประจำนะ เรียกว่าคงเป็นสัญญาณที่ดีละมั้งนะครับถ้าไคโดใช้ร่างมังกรมันอึดก็จริงอยู่ครับแต่น่าจะเป็นฝ่ายโดนยำอะไรซะมากกว่าครับและตอนนี้ก็มีทั้งลูฟี่และยามาโตะนะครับผู้ใช้ฮาคิราชันระดับสูงถึง2คนในการที่จะมาลุมไคโดนะครับก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับไคโดในร่างนี้ได้มากๆพอสมควรครับก็ถ้าจะอวยๆกันหน่อยแล้วก็เชียร์ฝั่งลูฟี่กันแบบออกนอกหน้าซะหน่อยครับหวังว่าไคโดเนี่ยจะใช้ร่างมังกรนี้ไปจนกระทั่งพ่ายแพ้ไปเลยก็ได้นะ คือถ้าเกิดว่าใช้ร่างมังกรนะครับโอกาสชนะการเห็นแววชนะมันดูแบบสดใสมากกว่าไงนะมีคนถามว่าทำไมลูฟี่ไม่ใช้ร่างสเน็กแมนในการต่อสู้แต่แรกนะครับอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยใช้ฮาคิเกราะระดับสูงได้นะครับทำไมไม่ใช้ร่างสเน็กแมนกับฮาคิเกราะระดับสูงไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับเพราะมันน่าจะดีกว่าถูกไหมครับคือต้องบอกว่าร่างสเน็กแมนของลูฟี่มันเพิ่งจะใช้ได้ไงนะครับมันไม่เหมือนกับร่างบาวแมนของลูฟี่ไงร่างบาวแมนของลูฟี่อาจจะใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่ลูฟี่ฝึกวิชากับเลลี่แล้วครับทำให้ลูฟี่เวลาจะใช้ร่างบาวแมนเนี่ยครับก็จะเรียกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับเพราะเป็นร่างที่ตัวเองฝึกฝนมานานแล้วครับเป็นหนึ่งในพลังที่มันเป็นธรรมชาติของตัวลูฟี่ไปแล้วครับจะไม่เหมือนกับร่างสเน็กแมนร่างสเน็กแมนลูฟี่เนี่ยเพิ่งจะได้มาต่อสู้กับคาตาคุรินะครับการที่จะควบคุมร่างนั้นหรือใช้ร่างนั้นนะครับคงยังไม่ได้คล่องแคล่วอะไรมากนะแล้วการที่ใช้ร่างตัวเองที่ไม่ชำนาญครับมาบวกกับพลังใหม่มา combo กับฮาคิเกราะระดับสูงหรือริวโอระดับสูงนะครับลูฟี่ณตอนนั้นคงยังทำได้ไม่ดีพอครับสุดท้ายลูฟี่ก็เลยใช้ร่างบราวแมนกับฮาคิเกราะระดับสูงในการต่อสู้กับไคโดไปก่อนนั่นเองครับแต่พอมาตอนนี้ครับผมอย่างที่เห็นนะครับด้วย skill พระเอกนะ <laughs> คือแพ้ไปครั้งหนึ่งครับแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ครั้งหนึ่งครับโอ้โหคราวนี้บรรลุพลังเพิ่มเลยนะครับฮาคิราชันระดับสูงด้วยนะครับบวกกับร่างสเน็กแมนไปด้วยนะไม่ต้องไปฝึกฝนอะไรที่ไหนเลยนะครับกลับมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งสเกลพลังเพิ่มขึ้นสังงั้นนะลูฟี่มันอาจจะมีแบบสายเลือดของชาวไซย่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ประเภทแบบเฉียดตายหรือใกล้ตายครั้งหนึ่งครับพอรอดตายมาได้นะครับก็จะเก่งแข็งแกร่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยครับลูฟี่ไม่อาจจะเป็นญาติพี่น้องห่างๆกับโงกุลก็ได้นะ หยอกนะครับหยอกลูฟี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโงกุลอยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็เป็นความสามารถของพวกตัวละครแบบพระเอกนะครับกลับมาสู้ใหม่กลับมาแก้มือครับก็มักจะ power up มากขึ้นกว่าแต่เดิมอยู่แล้วนั่นเองครับก็มาพูดคุยกันสั้นๆนะครับกับฮาคิราชาระดับสูงที่ combo กับ Snake Man combo กับเกียร์4ของลูฟี่ครับก็จะเป็นพลังสูงสุดของลูฟี่ณเวลานี้ด้วยครับคือดูสถานการณ์แล้วเนี่ยขั้นต่อไปเกียร์5ต้องมานะครับก็อย่างที่อธิบายไปในตอนแรกครับลูฟี่ฮาคิราชันขั้นสูงยามาโตะฮาคิราชันขั้นสูงหวดไคโดไปพร้อมๆกันไคโดมันยังไม่ค่อยสะทกสะท้านนะครับนั่นแปลว่าสเกลพลังระดับนี้นะครับต่อให้พลังมันสูงแล้วก็ power up ขึ้นมาอย่างมากแล้วก็จริงอยู่ครับแต่ก็ยังเป็นอะไรที่ไคโดพอรับ damage ได้อยู่นะมันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำแล้วก็ทำให้แฟนๆวันพีซนะครับน่าจะมั่นใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับว่าลูฟี่นะครับคงต้องมีพลังที่มันมากกว่านี้เพื่อที่จะโค่นล้มไคโดครับแล้วพลังนั้นสิ่งที่ใครหลายคนเฝ้ารอคอยและคาดหวังก็คือเกียร์5นะครับโอเคครับจบเรื่องราวของลูฟี่ไปครับหลังจากนี้ครับก็จะขอพูดนะครับเรียกว่าอธิบายแล้วกันนะ เราจะอธิบายนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใครนะครับไม่ถนัดในการต่อล้อต่อเถียงอยู่แล้วนะครับอ่ะเรื่องหนึ่งครับที่มักจะมีคนคอมเมนต์มาบ่อยๆนะครับว่าผมเนี่ยชอบพูดเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆนะครับคืออันนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นข้อเสียของผมนะครับคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่พอเวลาชอบอะไรมากๆสนใจอะไรมากๆครับก็มักจะคิดเรื่องนั้นวนเวียนอยู่ในหัวตลอดวนเวียนอยู่ในหัวเสมอครับทำให้พอเวลาที่ผมทำคลิปหรือว่านึกหัวข้ออะไรมานะครับมันก็จะมีความใกล้เคียงมีความคล้ายๆกันครับอันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าอ่ะมันก็เป็นข้อเสียนะก็พยายามจะปรับปรุงอยู่นะครับคือความรู้สึกของผมมันประมาณว่าพอเราชอบเรื่องนี้มากๆเนี่ยครับเราก็อยากจะพูดคุยกับเพื่อนอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เราคิดอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เรานึกอยู่ในหัวเนี่ยออกมาก็แค่นั้นเนี่ยแล้วด้วยความที่แบบมันชอบมากๆชอบประเด็นนี้มากๆครับเวลาทำคลิปวันพีซเนี่ยก็จะทำคลิปเป็นประเด็นประเด็นไปใช่ไหมครับนั่นแหละครับพอประเด็นที่มันชอบมากๆเราก็มักโอ้โหมันจะคิดวนๆถึงเรื่องนี้แตกไปเรื่องนู้นแตกไปประเด็นนี้แตกไปเรื่องราวต่างๆนานานะครับโดยมีประเด็นที่เราชอบนะครับผมเป็นหลักๆนะครับมันก็เลยจะเป็นประมาณนั้นครับทำให้เวลาที่ทำคลิปอะไรเงี้ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่เวลาที่ผมทำคลิปนะผมก็จะพยายามเล่าให้มันแตกต่างจากเดิมไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีแกนหรือหัวข้อในการเล่าเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่เราชอบอยู่ครับแต่เราก็พยายามที่จะหาคำอธิบายมุมมองที่มันแตกต่างออกไปนะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงตรงนี้อยู่ครับส่วนอีกเรื่องนึงที่โดนแซวบ่อยๆครับอัปเดตด่วนอัปเดตเต็มอัปเดต final นะครับตอนเดียวทำได้3คลิปนะครับโดนแซวบ่อยมากนะครับคือต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันมาจากต่างประเทศครับกับเนื้อหาที่หลุดออกมาครับแล้วในเว็บบอร์ดของต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไม่ได้โพสต์แบบทีเดียวครบถ้วนนะครับเขาก็จะมีการปรับโพสต์3ครั้งนะครับแบบครั้งแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อหาแบบเบื้องต้นครับครั้งที่2ก็จะเป็นเนื้อหาแบบสรุปคร่าวๆครับส่วนครั้งที่3นะครับก็จะเป็นเนื้อหาแบบโดยสรุปละเอียดนะครับซึ่งเราก็จะเอาข้อมูลจากโพสต์ต่างประเทศนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลตามนั้นเลยครับเขาโพสต์มาแค่ไหนเราก็เอามาทำคลิปแค่นั้นนะครับก็มักจะโดนแซวอะไรกันไปครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบครับคนที่ชอบแล้วก็อยากจะตามติดทุกเรื่องราวทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยครับคนที่เขาชอบก็มีครับแต่คนที่ไม่ชอบก็มีครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบนะผมก็แนะนำว่าไออัปเดตด่วนอัปเดตเต็มอัปเดต final นะก็อาจจะไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้ครับก็ดูเฉพาะอัปเดตตอนที่เราสนใจเท่านั้นก็พอครับส่วนตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็จะมีให้อ่านในแอปมังงะพลัสอยู่แล้วนะครับอันนี้คือไม่ได้กวนตีนนะ <laughs> อันนี้ก็คือแนะนำแบบ basic นะครับไม่ได้กวนตีนแต่อย่างใดครับก็คือดูเท่าที่เราพอใจก็ได้ครับถ้าเราไม่ได้ชอบทุกคลิปนะครับก็เลือกดูเอาเฉพาะอันที่เราชอบก็พอครับคือการที่อ่านตามเนื้อหาแต่ละตอนเป๊ะๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ สไตล์ของผมแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ได้ทำคลิปเล่าเป็นตอนๆอยู่นะครับแต่พอผมมาทำเนี่ยไอเรื่องอัปเดตด่วนอัปเดตเต็มอัปเดต final แต่ละตอนนะครับผมก็จะมีการวิเคราะห์ความคิดเห็นส่วนตัวเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อให้แต่ละตอนเนี่ยมันมีอรรถรสนะครับมันมีการใส่ไอเดียของผมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อหรือว่าเนื้อหาแบบโอ้มันก็มายังไงไปอย่างนั้นนะครับผมก็จะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมอะไรไปด้วยนะครับเพราะนั้นแต่ละคลิปที่ผมทำไปเนื้อหามันก็จะไม่ได้ซ้ำกันแบบเป๊ะๆสักขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยผมก็จะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะส่วนเรื่องต่อมาครับคอมเมนต์ที่เห็นบ่อยๆก็คือบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยอ่านคอมเมนต์บ้างเลยหรือไงครับจริงๆแล้วผมอ่านคอมเมนต์ตลอดเนี่ย เพียงแต่ว่าไอคนที่มักจะบอกว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์เนี่ยคือเขาก็จะพูดจาแบบว่าไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่นะครับออกไปทางหยาบคายนะ ผมก็เลยคืออ่านแต่ว่าไม่ได้ไปตอบนะครับคือหนึ่งเลยที่ผมไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ประเภทแบบด่ามาหรือว่าพูดจาไม่สุภาพคือผมไม่ถนัดที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับใครไงนะครับถ้าจะให้มาด่ากันประจันหน้ากันเถียงกันไปเถียงกันมาโต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมขอเป็นฝ่ายอยู่เฉยๆดีกว่านะครับไม่ถนัดด่าไม่ถนัดเถียงนะครับแต่ถนัดบ่นมากกว่าอย่างเงี้ยบ่นไปเรื่อยบ่นฮาฮาขำๆเพลินๆอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ่นเก่งนะครับผมแต่ด่าไม่เก่งนะและอย่างหนึ่งคือบางคอมเมนต์น่ะผมเองก็อยากตอบนะครับบางคอมเมนต์พูดมาดีๆนะครับพูดจาสนุกๆแล้วก็พูดคุยกับเราเงี้ยผมอยากตอบแต่ว่าผมเองไม่มีเวลาไปตอบนะครับเพราะว่าเรียกว่าไงตอนเนี้ยผม ลงคลิปวิดีโออ่ะอย่างน้อยๆอ่ะ3แพลตฟอร์มนะครับทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็แอป Bilibili นะครับมันเป็นงานที่จุกจิกแล้วก็กินเวลาไงนะผม <laughs> พองานจุกจิกกินเวลามันก็เลยแบบว่าเราก็เลยอ่านคอมเมนต์ตลอดนะแต่ว่าไม่ได้มีเวลาไปตอบเท่านั้นเองครับแล้วก็ถ้าว่างๆแล้วก็มีวันฟรีๆครับก็จะตัดคลิปลง TikTok ด้วยนะครับงานมันก็จะแบบนี้อิเละเคขะวุ่นวายเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่คอมเมนต์เนี่ยคืออ่านตลอดนะครับไม่ต้องห่วงครับใครที่บอกว่าไม่อ่านนะไม่จริงนะครับคืออ่านนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มีเวลาไปตอบก็เท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่าใครที่มาดู stream ผมนะครับเวลาที่ผม stream เกมเล่นเกมนะครับกับลูกเพจอย่างเงี้ยนะครับก็เขาจะรู้อยู่แล้วครับว่าผมอ่านคอมเมนต์ตลอดครับใครคอมเมนต์มาตอน stream นะครับคืออ่านแบบ real time เลยนะครับอ่านคอมเมนต์แล้วมักจะโดนฆ่าประจำนะผมเพราะว่ามันเสียสมาธิตอนอ่านคอมเมนต์ไงเดินไปในพุ่มโดนซุ่มพุ่มกูตายตลอดเลยนะครับอ่านตลอดอยู่นะครับผมแต่เรื่องคอมเมนต์นะโอเคครับก็เป็นเรื่องที่เราขออธิบายไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับอย่าคิดว่าผมต่อล้อต่อเถียงนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ถนัดไปแข่งด่ากับใครอยู่แล้วนะ ถ้าจะให้เลือกด่ากันไปด่ากันมาครับผมขอเป็นฝ่ายถอยเองดีกว่าไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆนะ โอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆเลยครับที่แหมอุตส่าห์ฟังผมบ่นมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNELครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ